โอ้ย กินก่อน อันนี้เหลือที่เอาไปให้พ่อปู่ เฮ้ย คันถืกก็สิให้เด้อ บักลี่จังซี่นี่ บักลี่จังซี่เนี่ย สิให้อยู่ ให้ถืกก่อน <coughs> โอ้ ไปงวดแล้วก็บ่ถืก งวดนี้สิถืกบ่น้อ พ่อปู่เอ้ย นี่ ไป จะไปหาพ่อปู่ก่อนเด้อ บัดที่นี่ เออ เตรียมไฟแช็กดอกไม้ แล้วก็มี โอ้ มีของต้อนไปนำ ลูกมื้อนี้เด้อ ลูกบ่ฝันเด้อ สิเอาธูปมาจุด ถืกอีหยังก็ถืก บ่ถืกก็เด้อพ่อปู่ บ่ให้เด้ งวดนี้คันบ่ถืกนี่ ขอโทษเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย ลูกหลานมาเล่นที่นี่เนาะ เมาแล้วก็จักสิเมา พ่อปู่เมาหรือบ่เมาก็บ่ฮู้ เดี๋ยวจะเอาธูปมาจุด ขอเด้อพ่อปู่เด้อ สาธุ ขอแน่เจ้าที่เจ้าทาง ขอเด้อ ลูกหลานสิจุดธูปแล้วเด้อ บาดที่นี่ ขอตรงๆ เด้อ สามโต คันได้ตรงๆ นี่มึง หลานสิมาฟ้อนให้เบิ่ง หลานมาฟ้อนแล้วบ่พอเด้ สิมีของเลี้ยงพร้อม เอา คือบ่ติดเนาะ ไฟแช็กนี่เนาะ โอ้ มันธูปอีหยังเนาะ มันติดบ่นี่ โอ้ ติดอยู่ปานใด โอ้โห ฮ้อน ฟ่วง โอ้ ติดอยู่เว้ย อ้าว จิ้มก่อนเด้อ บัดที่นี่สิจิ้มก่อนเด้อ เจ้าที่เจ้าทางเอ้ย อย่าถืออย่าหาลูกหลานเด้อ สาธุ ขอตรงๆ เด้อ สามโต บ่ต้องหลายดอก ขอสามโต คันลูกหลานถืกนี่ โอ้ย ลูกหลานสิมาฟ้อนให้เบิ่ง บักจ้างม่วนพุ้น เอ้า โอ้ย ลืม บัดใดน้อ ลืมให้พ่อปู่แม่ย่ากิน อู้ เอามาเด้อ พ่อปู่แม่ย่าเอ้ย มากินกับลูกกับหลานเด้อ เนี่ยเด้อ เออ อึกบักใหญ่เลยล่ะ พ่อปู่แม่ย่าก็ได้ เอาไป บักสองอึกละ ปู่กับย่ากินนำกันเด้อ บัดนี้หลานสิเอากลับบ้านเด้นี่ บ่ว่าสิให้หมดเด้นี่ เอากลับก่อนเนาะ บัดที่นี่ เออ อู้ ถืกเป็นตาถืกบ่เนาะ อีหล่าเอ้ย ดอได้ลูกสิมาเบิ่งเลข โอ้ย จีหีแมงฮ้อน โอ้ย ไฟแช็กสิระเบิด แต่บัดที่นี่ สีปาดบุญดาบ่ให้ถืกเด้อ โอ้ย คันบ่ให้ถืกนี่เครียดแฮงหลายเด้อ พ่อปู่แม่ย่า ไปแล้ว ลูกกลับบ้านก่อน เดี๋ยวสิมาเบิ่งเลขใหม่ โอ้ 817 พ่อปู่ให้ลูกอีหลีบ่ 817 นี่ โอ้ คันให้จังซี่เด้อ พ่อปู่สาธุ ให้ลูกถืกเด้อ 817 นี่ สาธุ เอาไปจดนะ